Welcome to ทำมาหาเรื่อง podcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทำมาหาเรื่อง รายการที่คุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้แต่ไม่อยากถาม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ยินดีต้อนรับสู่ทำมาหาเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งวันนี้มีสาม members เนาะทุกคนโอ้โห
ครับผม
แต่งตัวหนาวมาก
นึกว่าอยู่ต่างประเทศ
ใช่ไหมครับ เช้านี้นี่ สิบสอง องศาได้เนาะ
จริงไหมครับผมนึกว่าสี่องศา
<laughs> ก็อยู่กับพี่ตังครับ แล้วก็น้องมีน น้องมีนเป็น member ใหม่เลย มาอาทิตย์แรกเอ่อ
สวัสดีครับครั้งแรกครับ
ครับ แนะนำตัวเองนิดนึงน้องมีน
ผมชื่อมีนครับทำงานเกี่ยวกับดนตรีหรือ Sound Engineering ครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยมาช่วยพอดแคสต์เนาะปกติ
สุดยอดมากเลยครับธรรมดาไม่ค่อยมีสายนี้เข้ามานะผมว่า
ใช่
แต่เกลียดอย่างหนึ่งครับทำไมต้องมีแต่คนหน้าตาดีเข้ามา
เออขอบคุณมากครับพี่
เออ
<laughs> แต่ได้ยินข่าวว่าน้องมีนนี่อายุน้อยมากเลยยี่
อายุเท่าไหร่นะครับน้องมินครับ
ยี่สิบสี่ครับ
โอ
โอ้โหพี่ไม่ต่างกับเราเท่าไหร่ใช่ไหม
้ย ทุยกับ
<laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่ม topic วันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็ topic วันนี้จะเป็นปัจจัย เอ้ยไม่ใช่ปัจจัยสิ ธุรกิจอะไรที่รุ่งหรือร่วงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ
ครับ
ครับ
ประมาณนั้นไหม
ผม ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
คือที่ผมพูดปัจจัยเพราะว่าจริงๆวันนี้ผมอยากโฟกัสที่ปัจจัย
ครับ
ว่าทำไมมันถึงรุ่งหรือร่วง
ครับผม
แล้วก็น้องมีนมีอีกมุมมองหนึ่งยังไงนะครับ
มุมมองของผมก็คือว่าการจะบอกการจะบอกว่าธุรกิจไหนจะรุ่งหรือร่วงมันมีหลายมิติมากกว่าการมาจับอันดับนะครับมันมีทั้งเรื่องของการได้รับผลกระทบน้อยหรือมากเรื่องของความเสี่ยงทางการเงินครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันครับ
โอ้โห อายุน้อยแต่ดีฟมากเลย
ผมว่าผมออกจากพอดแคสต์ก่อน
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน detail แล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเรารู้ดีเนาะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห สองพันยี่สิบ เนี่ยโหดมาก
ผมว่ามันเป็นแค่เริ่มต้นนะที่หนักสุดคือน่าจะเป็นปีนี้แหละผมว่า
ปีนี้ยี่สิบเอ็ด
ของจริงอ่ะปีเนี้ย
ผมหมายถึงลิเวอร์พูลชนะนะพี่
ของ
ก็เลยหนักสุด <laughs> ไม่ใช่ละ
อ๋อหนักสุด
<laughs> คนละเรื่องละ
แต่มันก็ดีเลยนะลิเวอร์พูลชนะเนี่ยโอ้โห
อ๋อโอเค ล้อเล่นครับ แฟนลิเวอร์พูลยินดีด้วยนะครับ <laughs> โอเค โอเค หนักมากเพราะโควิดเนาะ ที่เรารู้ดีแต่หลายคนก็บอกว่ามันเป็นแค่
ครับผม
introduction สองพันยี่สิบ
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะหนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าธุรกิจอะไรที่รุ่งแล้วก็ร่วงใน สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ พี่ตังมีข้อมูลมาแชร์ เห็นว่า
เออข้อมูลที่ผมว่ามันผมไม่ได้ผมไม่จะไม่บอกเจาะจงครับว่าไอ้ธุรกิจไหนเนี่ยมันจะรุ่งหรือมันจะร่วงของจริงๆอะผมจะบอกแบบว่ารวมๆมากกว่าว่าประมาณแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
ผมในความคิดผมเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าถ้าจะร่วงเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ปรับตัวไม่ทัน
ครับ
คนที่ปรับตัวไม่ทันในที่นี้คือตามเทคโนโลยีไม่ทันโควิดเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ตรงที่แทนที่ว่ามันจะค่อยๆให้การ develop ของมนุษย์เนี่ยหรือของ business เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปแต่มันทำให้เราก้าวกระโดด
อืม
คือพูดง่ายว่าไม่ใช่ว่าคือกลางๆจะไม่มีแล้วคือจะมีแบบรอดกับไม่รอดแค่นั้นเอง
ครับ
ในในในยุคปัจจุบันเนี้ยครับผมว่านะ
อืม
แล้วส่วนส่วน point ไหนที่ที่จะเป็นตัวชี้ว่าคนไหนรอดไม่รอดเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวอย่างรับเทคโนโลยีใหม่ๆรับความรู้ใหม่ๆ reskill หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองอ่ะ
อืม อืม
พัฒนาตัวเองอะครับไอ้ตัวเนี้ยคือนั้นนั้นจะรอดเยอะ
อืม
ครับผม
อืมโอเคปรับตัวให้ทันว่างั้นเถอะ
ครับผม
ใช่ไหมอ่ะแล้วน้องมีนเองเห็นเมื่อกี้มีข้อมูลอะไรบางอย่างมีอะไรบ้างไหนลองมาแชร์กันดูดิ
ผมไปเจอกราฟจากเว็บไซต์ McKinsey and Company นะครับ คือเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ
อืม
Management Consulting นะครับ ผมก็เลยดูจากกราฟนี้มันเหมือนกับเขาจะบอกเลยว่าธุรกิจไหนได้รับผลกระทบน้อยหรือได้รับผลกระทบมาก แต่ผมก็สังเกตว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือธุรกิจอาหารและที่พัก มันกลับไม่ใช่ธุรกิจที่เผชิญความเสี่ยงสูงมากที่สุดนะครับ
อืม อ๋อโอเคคือโดนกระทบมากที่สุดแหละอย่างเช่นร้านอาหารหรือว่าที่พักอย่างเช่นโรงแรมอะไรประมาณนี้แต่เหมือนกับไม่เสี่ยงมากที่สุดเพราะอะไร
ใช่ครับ เอ่อผมขอยกตัวอย่างเป็นสามอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกคือที่พักและอาหารหมายถึงรวมเป็นหนึ่งอย่างนะครับ อย่างที่สองคือธุรกิจเกี่ยวกับศิลปะ อย่างที่สามคือธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา ถ้าถามว่าอันไหนได้รับผลกระทบมากสุดคือที่พักและอาหารได้รับผลกระทบมากสุดครับรองลงมาคือธุรกิจเกี่ยวกับศิลปะ
อืม
รองลงมาคือการศึกษา
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามเป็นธุรกิจไหนมีโอกาสเจ๊งมากที่สุดจะสลับกันหมดเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ธุรกิจที่มีโอกาสจะเจ๊งมากที่สุดคือธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา รองลงมาคือศิลปะและที่มีโอกาสเจ๊งน้อยที่สุดคืออาหารและที่พัก
อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไร
ผมมองว่าอันนี้เขาไม่ได้อธิบายในเว็บนะครับแต่ผมวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเรื่องเรื่องของความจำเป็นแบบ
อืม
การเรียนเนี้ยมันเลื่อนได้ใช่ไหมครับถ้าเราไม่พร้อมจะไปพบเจอใคร
อืม อืม
หรือไม่เรียนเลยก็ได้แต่ว่าอาหารกับที่พักยังไงคนเราก็ต้องมีที่นอนมีที่
จริง
อยู่โรงแรมก็ไม่ใช่อยู่ๆจะย้ายออกอะไรแบบเนี้ยครับ
เออแต่ก็คิดว่าเหมือนโควิดอย่างที่พี่ต่างพูดมัน
ก็
accelerate หรือว่า ผลักดันให้มันเร็วขึ้นเหมือนการศึกษา พอมีโควิดปุ๊บทุกคนต้องบังคับตัวเองเนาะให้แบบทำออนไลน์นู่นนี่นั่นมันก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยคนคุ้นชินแล้วพอโควิดหายไปมันก็จะกลายเป็นแบบว่าก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนแบบในห้องเรียนอีกแล้วคนก็จะชินก็เลยบอกออกมาว่าเออมันอาจจะทำให้ธุรกิจนี้เจ๊งไปเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วคนไม่ต้องการกลับไปเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ยเราเดินทางเราก็ยังต้องมีที่พักใช่ไหมแล้วก็เราไปไหนยังต้องกินข้าวเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ประเด็นคือ
อันนี้จริงนะจริงนะ
ประเด็นคือจะเดินทางลำบากหน่อยสิ
ก็อาจจะใช่แต่คิดว่ายังไง
ก็ยังยัง
ก็คงคงต้องเดินทางอยู่แหละเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเบรกนิดนึงพอดีมี
อ๋อ
member คนที่สี่นะครับอ่า
สมาชิกใหม่เข้ามาครับ ครับเอาใครครับ
น้องโยครับ
สวัสดีครับผมโยครับอธิพัฒน์ธีรพุทธิพันธ์ครับผม
อ่า โอเคก็อยู่กับเรา episode หนึ่งสองใช่ไหม
ครับผม
หนึ่งครับหนึ่งครับ
หนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วก็กลับมาตอนนี้อ่า
ครับผม
welcome ครับ welcome
Thank you ครับ
โอ้ยใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาพอดีเลยเมื่อกี้เพิ่งแซวล้อเล่น
อ๋อ เสื้อเสื้อแชมป์ครับ
เอาเสื้อแชมป์ <laughs> โอเค
<laughs>
เงียบกริบ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะจ้ำต่อไปผมขอเบรกแล้วก็ save นิดนึงเนาะเดี๋ยว
ครับ
ได้ครับผม
ก่อนโอเคครับแป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
อ่ากลับเข้ามาหลังเบรกนะครับ ก็จะกลับมาหัวข้อเหมือนเดิมเนาะธุรกิจอะไรรุ่งและร่วง
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงโยพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนิดนึง <laughs> โอเคกำลังจัดการกับแมลงอยู่
กำลัง สู้กับแมลงวันเนี่ย
ทำไมไม่ตะไม่ไปวะ
อ่าโอเค อ่ะเมื่อกี้พูดถึงจริงๆแล้ว point ที่น้องมีนพูดเนี่ยน่าสนใจมากคือว่าบางธุรกิจอาจจะเหมือนมันเบรกเนาะช่วงนี้โดนกระทบเยอะ แต่ว่าความเสี่ยงในการเจ๊งเนี่ยอาจจะไม่เท่าบางธุรกิจที่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
ครับ
เออ
ผมผมว่าถ้าถ้าจะมาคุยว่าอันไหนที่แบบว่ามันชี้ชัดไปเลยอะมันก็ลำบากเนาะถ้าถ้าแบบว่าบอกไปว่าอันไหนที่มันเป็น pain point ของของคนอ่ะแล้วมันสามารถสเกลได้อ่ะ
คือผมสรุปมาเป็นปัจจัยเนาะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวอันนี้จะอาจจะแชร์นะครับว่าคือจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่พี่ตังหรือว่าน้องมีนบอกเนี่ยมันธุรกิจมันมีหลายอย่างว่าจะรุ่งหรือร่วง ผมก็เลยไปมองว่าอะไรที่มันจะทำให้ธุรกิจอะไรรุ่งหรือร่วง โดยที่สรุปออกมาเป็นเจ็ดอย่าง หนึ่งก็คือว่า ถ้าธุรกิจนั้นมันเกี่ยวกับการทำงานจากบ้านเนี่ย แล้วมันสามารถช่วยการทำงานจากบ้านได้เนี่ยน่าจะรุ่งอ่าอันนี้เป็นปัจจัยหลักตัวอย่างอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาโควิดเฟอร์นิเจอร์ขายดีมาก อ่า
อืม
ทีวีขายดีมากอะไรที่เกี่ยวกับในบ้านเนี่ยขายดีมากตกแต่งบ้านอะไรขายดีมากไปหมดเพื่อนผมทำ interior เนี่ยลูกค้าเยอะมากเพราะคนอยากอยู่บ้าน
เออนี่จริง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 
นี่ปัจจัยแรกเนาะ
ใช่ใช่
ปัจจัยที่สองอ่ะ data is king ก็คือข้อมูลสำคัญมาก เพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางได้แล้วข้อมูลที่แลกเปลี่ยนเนี่ยอะไรธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี่ย Zoom เห็นไหมโอ้โหโตแบบสุดยอดมากเลยอันที่สามครับ innovation เพราะแน่นอน เราไม่สามารถไปไหนได้ virtual reality หรือว่าแบบอะไรก็ตามเห็นพี่เขาตีชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยไปตีกอล์ฟไม่ได้ก็ที่บ้านทำเป็น virtual reality สำหรับตีกอล์ฟอย่างเงี้ยก็รุ่งมาก C automation คืออะไรที่มันเป็นระบบ automate อะอย่างเช่น Alexa อย่างเงี้ย พี่ตังชอบใช้ใช่ไหมอ่าคนก็ใช้เยอะขึ้นเพราะอยู่บ้านมากขึ้นออเดอร์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถพูดคุยได้ใช่ไหมของ Google นะครับอันดับห้าธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยที่ช่วยให้เกิดความคล่องตัว Delivery ก็เกี่ยวเหมือนกัน ใช่ไหมอ่าสั่งให้ไปซื้อนั่นซื้อนี่ได้อะไรประมาณเนี้ยธุรกิจอ่าออนไลน์ซื้อของออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยอ่าหก virtual reality คล้ายๆกับพวก innovation แล้วก็เจ็ด social engagement Facebook ต่างๆนานาเนี่ยคนใช้เยอะขึ้นเพราะว่าไม่สามารถออกไปเจอใครได้ ประมาณนี้มีความเห็นว่ายังไง
เอ่อใช่ครับแต่ว่าต้องดูปัจจัย ผมพูดถึงปัจจัยที่จะเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้มันตายด้วย
อืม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 
เช่นเช่นสถานการณ์ปัจจุบันคือโควิด
อืม
จะตายชั่วคราวหรือตายถาวร
อ่า
ครับผม เอ่อโควิด ตายชั่วคราวก่อนผมขอยกตัวอย่างการตายชั่วคราวคือธุรกิจเกี่ยวกับพวกโรงแรม
อืมอืมอ่าเมื่อกี้พูดเหมือนกับ
นี่คือตายชั่วคราว อ่าอ่าใช่ครับเพราะว่าอ่าเพราะว่าผมอยู่ในธุรกิจประกอบการโรงแรมอยู่แล้ว
น้องมีนพูดเลย อ๋อใช่ใช่ อืม
ครับก็คือตายชั่วคราวตัวนี้แต่ชั่วคราวเนี่ยอาจจะมีคนตายจริง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับขอใช้พูดนี้แล้วกันอ่าตายถาวรก็คือกลุ่มร้านอาหาร
อืม
ร้านอาหารที่เป็นการคนนั่งตามร้านอาหารเมื่อก่อนที่คนนั่งปัจจุบันคนจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบถาวรื
อ มอืมอืม
นี่คือตัวอย่างการตายแบบถาวรนะครับ
อืม
อ่าร้านอาหารไม่ตายแต่สไตล์การการนั่งแบบที่ต้องนั่งกินเป็นกลุ่มเนี่ย
อืม อืม
พวกเนี้ยจะตาย
อืมแต่
เอาแล้วแล้ววัคซีนไม่ช่วยเลยเหรอ
พฤติกรรมของคนมันเปลี่ยนไปแล้วไงครับ
อืม
เมื่อพฤติกรรมของคนมันเปลี่ยนมันเลยทำให้วัคซีนถึงออกมา
อืม
คนก็ยังจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปอยู่ทางนั้นแล้ว
อืมแต่นี่เห็นต่างจากมีนเนาะเพราะมีนบอกว่ายังไงคนก็ต้องกินต้องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม
อืมจริงๆถ้าพฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปสำหรับกราฟที่ผมพูดถึงอาจจะไม่เรียกว่าตายนะครับถ้าเขาสั่งออนไลน์แต่ว่าสั่งจากร้านนี้ก็คือขายได้อยู่ดี
ก็ต้องจากร้านอาหารเหมือนเดิมก็แบบว่า
อืมใช่ใช่ครับ
ร้านอาหารอาจจะไม่ตายแต่
สไตล์ไอ้
ใช่ครับพี่เขา
สไตล์
สไตล์ที่เป็นการนั่งนั่งที่เป็นนั่งนั่งกินข้าวอะครับที่นั่งคือหมายถึงว่า
น่าจะพูดถึง
ที่ร้าน
ร้านอาหารไม่ได้ตายแต่แต่สไตล์การนั่งอย่างนั้นอ่ะจะจะเปลี่ยนไปแล้วทำให้ร้านอาหารประเภทเนี่ยตาย
อ่าเปลี่ยนไป อ่าเปลี่ยนไป อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอ้จริงเนาะจริงมีความสัมพันธ์เหมือนกัน
ผมว่าพออย่างอย่างสมมติว่าถ้าถ้ามาดูตัวอย่างเช่นโควิดรอบแรกของเราเนาะพอมันเริ่มซาปุ๊บคนก็กลับมากินกลับมาเที่ยวเกือบเกือบเหมือนเดิมเลยนะแต่พอพอรอบสองมาเนี่ยเราก็เริ่มห่างเริ่มอะไรเงี้ย
อืม ใช่
แบบว่าสั่งแบบทันท่วงทีเลยผมว่ามันจะกลับมานะโยผมเห็นต่างนะผมว่ายังไงมันก็กลับมา
ใช่ ผมผมคิดว่ามันกลับมาเพราะว่าคนอัดอั้นสังเกตได้รอบแรกเนี่ยพอเริ่มเงียบปุ๊บเวลาไปเที่ยวเนี่ยมีลดราคาโอ้โหแบบ
อืม
ที่เขาใหญ่คนเยอะมาก
โอ้ผมได้รองเท้ามาเพียบเลย <laughs> ของรถ
<laughs> ผมผมเชื่อนะผมเชื่อว่าเมื่อวัคซีนทุกอย่างมาหรืออะไรต่างๆมาคนจะลืมเรื่องโควิดสำหรับผมนะ
อืม
ในมุมมองผมนะคนจะลืมแต่คนจะไม่ลืมก็คือ skill หรือว่าทักษะที่ได้ในช่วงโควิดคือหลายๆคนอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษเมื่อก่อนไม่เคยสอนออนไลน์เลยแล้วเกลียดการสอนออนไลน์ด้วยเพราะเราต้องการ interaction กับนักศึกษาเนาะแต่พอมีโควิดปุ๊บเฮ้ยจริงๆมันก็ดีเหมือนกันว่ะเพราะว่าบางทีเราไปประชุมที่นั่นที่นี่เราก็สามารถนั่งข้างนอกในสวนแล้วก็สอนเด็กได้เลยก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะมีนคิดว่าไง
ผมคิดว่างานมีงานหลายอย่างเลยนะครับที่ปกติต้องเข้าออฟฟิศแบบงานเพื่อนผมที่เป็นพนักงานบริษัทแต่ว่าพอได้มาลอง
อืม
work from home แล้วช่วงที่โควิดหายไปพักหนึ่งเขาก็ไม่โดนเรียกกลับเลยนะครับแบบคนเรารู้แล้วว่าเรา
อืม อืม อืม
มันทำได้เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปก็ได้แบบนี้
ใช่ใช่แล้วก็ประหยัดเรื่องทรัพยากรเนาะเออไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเวลาเดินทางไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมพี่
อืมอืม อืมประหยัดมากๆเลยครับยิ่งยิ่งคนอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะอย่างกรุงเทพตอนเนี้ยคงจะแบบว่ามีความสุขกันมากขึ้นอะรถติดน้อยลง
รวม
ใช่ใช่
แต่ก็รวมถึงตัวบริษัทเองที่ประหยัดขึ้นด้วย
ใช่
เพราะว่าขนาดไซส์ของออฟฟิศเขาสามารถลดขนาดลงแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่อยู่ในออฟฟิศก็ลดลงด้วย
อืม อืม อืม
ครับผม
จริงจริงจริงอันนี้เห็นด้วยเหมือนกันก็คิดว่ามันคงต้องปรับเปลี่ยนเนาะดูที่พฤติกรรมว่าแต่ละคนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปยังไง เราก็ต้องปรับธุรกิจเราให้มันเหมาะสมเนาะ เราจะมาแบบร้านอาหารแล้วก็ไม่สนใจทำเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ทำ delivery ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แม้แต่โรงแรมโยคิดว่าโยจะปรับยังไง
เอ่อโรงแรมมันเป็นการขายคนจะเข้าใจผิดกันว่าโรงแรมเนี่ยคือการขายเพจ แต่จริงๆคือการขายบริการ
อืม อ๋อ experience
ใช่ครับเป็นการขายบริการจะประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ไหม การดูแลลูกค้า
เอ้ยก็ไม่นะกูไปโรงแรมมึงกูก็ขายกูก็ซื้อแต่เพจมึงนะ
เออตรงตรงนี้ตัดออกแล้วกันนะ
นั่น
<laughs> เราเล่นเราเล่นแซวเล่นนะครับแซวเล่น แล้วน้องมีนคือทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
sound engineer เนาะจริงๆแล้วอยู่ในสตูอยู่แล้วทำ music ทำเพลง
เป็นงานที่ทำที่บ้านได้ครับไม่ต้องเจอใครเลยครับ
อ๋อ เราคิดว่าอันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือเหมือนเดิม
จากประสบการณ์ผมช่วงที่มีโควิดแล้วช่วงที่ไม่มีกับช่วงที่กลับมามีอีกแทบไม่มีความต่างอะไรกันเลยครับ
อ๋อ
อืม
เออเนาะเหมือนเหมือนผมเลยผมธุรกิจที่บ้านผมก็สีรถยนต์เนาะค้าขายทั่วไปแล้วก็ทำซอฟต์แวร์ของเยอรมันอย่างนี้เนาะก็แทบจะไม่มีผลกระทบกับโควิดมากขนาดแบบว่าถึงนี้เลย
อืม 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 ก็แล้วแต่ธุรกิจเนาะ
แล้วแต่ธุรกิจเลยครับผม
แต่แต่ธุรกิจ
ใช่ใช่
ว่าโชคดีหน่อยผมโชคดีหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แต่ธุรกิจหลายๆอย่างก็เฟื่องฟูขึ้นนะครับเช่นการผลิตอาหาร
ครับ อ่า ใช่ไหม
อ่าผมก็อยู่ในสายนี้เหมือนกัน
อืม
โอ้ยหนักสุดขายเจลมีพี่ผมคนนึงอ่ะว่าอยู่ในกลุ่มเรานี่แหละเขารวยเพราะอันนี้เลยอ่ะ
อืมที่ออกพอชใช่ป่ะ
เออที่ออกพอชใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห สุดยอดเลย อยากเข้าไปอยู่ในธุรกิจนั้นบ้าง
คือ คือธุรกิจธุรกิจอาหารเนี่ยโตค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะขึ้นมากเลย
ครับ
พอสมควรเลยเพราะคน
เป็นถึงอาหารอาหารแบบไหน
อาหารแปรรูปอะครับคือหมายถึงว่าแปร
อืม แพ็ค เป็นแพ็คใช่ไหม
ใช่เป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นอาหารแปรรูป
แปลจากจากมาม่าซองเป็นมาม่าแบบว่า
มามาต้มทุย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้น โอเค ผมว่าก็ประมาณนั้นเลยเนาะ ผมว่าเราวันนี้เราก็คงไม่ได้มาพูด จริงๆแล้วมี list นะ ผมสามารถ อ่ะ สั้นๆก็ได้ เอ่อ มี list ที่ไปหาข้อมูลมาเนาะ ไม่ว่าจากที่นั่นที่นี่อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวไม่อยากเอ่ยซอสเท่าไหร่ก็แล้วแต่มุมมองว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ดาวรุ่งเนาะ เอ่อ ก็จะมี ธุรกิจบริการทางแพทย์ อ่า ความงาม ก็ตลกเหมือนกันนะ ความงามนี่ เพราะว่าต้องไปคลินิก ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ แน่นอน รุ่งใช่ไหมครับ
มาแน่นอน
ธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ดูแลทางด้านธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ยูทูบเบอร์
ครับ
ชัวร์นะครับ คนวิวเยอะมากขึ้น เอ่อ พอดแคสต์ของผมก็มีวิวเยอะมากขึ้น ไม่มีอะไรทำมั้ง ต้องอยู่บ้าน ธุรกิจประกันภัย เครื่องมือแพทย์แน่นอน ยาแน่นอน เทคโนโลยีวิเคราะห์จัดการข้อมูล ชัวร์อยู่แล้ว ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นแบบ Delivery อ่า
ถูกต้องครับ
ธุรกิจ Delivery อย่างเช่นพวก Curry อะไรแบบเนี้ย โอ้ ชัวร์อยู่แล้ว อันนี้แบบสุดยอดเนาะ ไอ พี โอ เข้ามา โอ้โห เด้งไปกี่เท่า ตอนนี้ลงมากี่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ โหดเหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาดูธุรกิจร่วงกันบ้าง เช่าหนังสือ ธุรกิจหนังสืออาจจะร่วง
หนังสือที่เป็นที่เป็น
จริงๆร่วงมานานแล้วนะ
ร่วงร่วงมานานแล้วครับ
physical ไหมที่เป็น physical ไหมถ้าเป็นหนังเออถ้าเป็นหนังสือออนไลน์นี่โหผมไปหาอ่านสนุกเลยอะ
ใช่ physical ใช่ ใช่ไหมครับเอ่อธุรกิจพื้นฐานอย่างเช่นโทรสารจำหน่ายอุปกรณ์ความจำอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงเนาะ
เอ่อพวกแฟลชไดรฟ์พวกน่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้ครับ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน cloud หมดใช่ไหม
ใช่ครับพวกนี้คืออัปเดตผ่านทาง
อ๋อ
โทรสารมันแฟกซ์ไหมมันพูดถึงแฟกซ์ไหมเฮ้ย
ออนไลน์หมด
เฮ้ยแต่
แต่บ้านผม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ว่าแต่ว่าเห็นด้วยนะ
ยังใช้นะ
ไม่ใช่ครับแฟลชแฟลชไดรฟ์ครับ
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้เขาพูดเลยหน่วยความจำโอ้โหน้องน้องเขา
อ๋อพูดถึงความจำเนาะ
ถูกต้อง
เก่ง นะเนี่ยโอ้โหผมนึกไม่ออกเลยเนี่ยโอ้เจ๋งว่ะเออ
อ๋อ โดนชมไหมเนี่ย
เก่งเก่งครับ <laughs> โอเคธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปใช้แรงงานเยอะอืม
เสื้อผ้า
เฟอร์นิเจอร์
เสื้อผ้าสำเร็จรูปคือหมายถึงยังไงครับเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะ
หรือเป็นเสื้อผ้าสั่งสำเร็จรูปใช้แรงงานเยอะบางทีมันคืองานฝีมือ
อ่ะอาจจะใช้แรงงานน้อยลงใช้เครื่องจักรมากขึ้นเพราะกลัวโควิดไหมหรือยังไง
งานงานงานฝีมือคือกลุ่มที่เขาใช้มือตัดอันเนี้ยผมไม่อาจจะไม่
จริงๆแล้วมันลดถอยมานานแล้วเนาะพวกที่ทำเฟอร์นิเจอร์แบบสักนู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปแต่
ใช่
index ไปแต่อะไรต่างๆนานาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ธุรกิจซ่อมรองเท้าเออไม่แน่ใจซื้อใหม่เลยถูก
ยุคยุคใหม่ซื้อซื้อใหม่ถูกกว่า
ใช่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 โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็สำหรับ episode นี้อ่าน้องมีนมีอะไรไหมครับจะเพิ่มเติม episode แรกกับพี่
ก็ ที่ที่พี่พูดเรื่องดาวร่วงเมื่อกี้ผมว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นเพราะโควิดอย่างเดียวนะครับแบบหนังสือ physical แบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอ่านแล้ว
ๆอ่า
หรือว่าอย่างที่พี่พูดว่าความจำในคอมพิวเตอร์เขาก็ใช้ cloud กันหมดแล้วผมว่าสิ่งที่มันเป็นไปตามปกติอยู่แล้วก็มีผล
อ๋อใช่ เทคโนโลยีเนาะเออ
ให้เขากำลังจะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เจ๊ง
นะครับ
จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่เพราะโควิดอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่โควิดครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่โควิดเมื่อกี้
มันมาโดนเร่งอ่ะโควิดเป็นตัวเร่งเฉยๆอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่ใช่โควิดเนาะอาจจะเป็น
ใช่ครับ เมื่อกี้ไม่ใช่โควิดครับ
ใช่ใช่ใช่เยี่ยมมากครับเป็นไงสนุกไหมวันนี้
ก็สนุกนะครับสำหรับครั้งแรกที่มา
อ๋อพี่ๆมีความรู้ทุกคน
โอ้ยทำกันบ้านมาน้อยครับยอมรับเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้าแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆ
ครับ
enjoy แล้วก็ชอบรายการชื่ออะไรนะพี่
ชื่ออะไรวะโย
นั่นไง
อ้าวนั่นไง
เออ
ทำมาหาเรื่องครับผม
ครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ